ครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ก็มาดูกันนะฮะวันนี้นะครับ เอ่อทำระบบน้ำเรียบร้อยนะครับ ใช้ปั๊มสองตัวนะครับผม ช่วยกันดูดน้ำเลยนะครับ เพราะว่าปลามันเยอะขึ้น แล้วก็ขี้ปลามันก็จะเยอะขึ้นด้วยนะครับ เอ่อเมื่อวานนี้มีปลาแย่สองตัวนะครับผม เพราะว่าอ่อนแรงจากการย้ายนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ในการย้ายควรที่จะใช้เป็นน้ำผสมเข้าไป ไม่ควรที่จะตักปลาลอยออกจากน้ำนานเกินนะครับ พอดีผมก็ตักใส่สวิงแล้วก็เอามาใส่ในวงนี้เลยนะครับ ปลาตัวใหญ่นะ ปลาตัวใหญ่ตาย ปลาตัวเล็กไม่ตายนะฮะ ตัวใหญ่ก็ประมาณสี่ สี่นิ้วมือผมอะนะครับ ประมาณนี้นะ ปกตินะครับ วันนี้ไม่มีปลาตายนะครับ ก็ให้หัวอาหารไปแล้วนะ มันก็ เอ่อ ขึ้นมารออีกนะครับ นี่นะฮะ ใช้ตัวนี้ไปก่อนนะ ซาลินอยวาลนะครับผม เอ่อกำลัง กำลังเดินทางมาจากประเทศจีนนะครับผม สั่งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาทำระบบน้ำให้ชมกันนะครับ ยังไงก็ต้องฝากติดตามกันด้วยนะครับผม ช่วยกันกด Like กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อนะครับ ก็ฝากติดตามแล้วกันนะฮะ ปลามารอกินนะครับ มันก็อยู่อย่างเงี้ยทั้งวันนะครับผม ผมมาดูมันก็มารอกินอยู่เงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวอะไรมันลงตัวแล้วเดี๋ยวอาจจะให้สี่มื้อต่อวันนะครับ เพราะว่าปลามันตัวยังยังเล็กอยู่นะครับ บางตัวนะครับ ถ้าระบบน้ำดีแล้วนะนะครับ โอเคครับผม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ไปละนะครับ โอเคครับ